ฉีกขาดหมดแล้ว อันนี้ ไม่แน่ใจว่าใครเอามาซ่อมไว้นะครับ ใช้พลาสติกนะ ใช้ขวดน้ำเนี่ย มาหุ้มไว้ไม่ให้มันแตกมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะช่วยได้เยอะ
สวัสดีเพื่อนๆนักสู้ทุกคนครับ คลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปพิเศษก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า เมื่อสักสองวันก่อนนะครับ ผมได้ไปออกกำลังกายนะครับในสวนสาธารณะใกล้บ้านนี่แหละนะครับแล้วพบว่า อุปกรณ์ที่ผมไปใช้บริการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชำรุดมากแล้วนะครับ
นะ ฉีกขาดหมดแล้ว อันนี้ ไม่แน่ใจว่าใครเอามาซ่อมไว้นะครับ ใช้พลาสติกนะ ใช้ขวดน้ำเนี่ย มาหุ้มไว้ไม่ให้มันแตกมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะช่วยได้เยอะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็ใกล้จะขาดละ นะครับ อันนี้ก็หมดแล้ว เรียกว่ากระสอบใบนี้เนี่ย ถ้าเป็นนักรบเนี่ยคงพรุนทั้งล่างอ่ะ แต่ว่ามันได้พีชีพนะ มันได้พีชีพ
โดยเฉพาะกระสอบทรายนะครับปกติผมไป ในสวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยก็มักจะไปดึงข้อนะไปดึงข้อนะครับแล้วก็ไปเล่นอุปกรณ์ Fitness เล็กๆน้อยๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆในสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ ประชาชนที่มาใช้บริการเนี่ย จะบริจาคมานะครับแล้วก็เอามาซ่อมแซมปรับปรุงนะครับแล้วก็มาให้ผู้ที่ จะมาใช้บริการเนี่ยนะครับได้ใช้กันมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาก็ซ่อมแซมดูแลกันเองนะครับ
ส่วนมากก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาบริจาคมาใช่ไหมครับอ่าก็เดี๋ยวผมก็จะเอาเงินก้อนนี้แหละนะครับให้พี่มงคลรับมอบไปในการที่จะมาดูแลซ่อมแซมปรับปรุงนะครับให้สมาชิกได้ใช้บริการกันนะครับก็จะเห็นว่าตอนเย็นๆตอนเช้าตอนกลางวันเนี่ยนะครับคนมากน้อยไม่เท่ากันตอนเย็นๆจะเยอะหน่อยนะครับผู้ใหญ่ที่เลิกงานมาเด็กๆเยาวชนที่เลิกเรียนมาก็มาใช้บริการวันนี้ฟ้าครึ้มนะครับ ปกติตรงนี้ก็จะมี น้องๆมาใช้
ฉะนั้นเนี่ย หนึ่งในอุปกรณ์ที่ผมไปใช้บริการนะครับก็คือกระสอบทรายนะครับซึ่งผมมักจะไปผ่อนคลายนะครับไปผ่อนคลายเพราะจริงๆในโรงยิมเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมันมีอยู่พร้อมแล้วนะครับก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรแหละแต่ว่าอยู่ในโรงยิมนานๆบางทีมันก็เบื่อก็อยากจะไปผ่อนคลายไปวิ่งไปออกกำลังกาย นะครับก็ไปเล่นกระสอบทรายนะครับไปออกลีลากระสอบและเพราะว่ากระสอบทรายเนี่ยมันพรุนมากๆกระสอบทรายใบนั้นเนี่ยมีผู้มาใช้บริการเยอะตอนเช้าๆนะครับก็จะมีคนเฒ่าคนแก่นะครับมายอกแยกยอกแยกอยู่กับกระสอบทรายนะครับได้ footwork บ้างได้ผลักกระสอบทรายได้ชกเขาก็ได้ออกกำลังกายผ่อนคลายไปแล้วก็ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เขาพอจะมีเวลาช่วงกลางวันนะครับเขาก็มาใช้บริการกันกลางวันอาจจะไม่มากนักนะครับแต่ถ้าเป็น แต่ก็มีเพราะบางครั้งผมเองก็ไปตอนกลางวันผมมักจะไปใช้บริการตอนในช่วงที่ไม่ค่อยมีใครผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับเพราะว่าบางทีไปแล้วผมก็ต้องการสมาธินะครับเพราะการไปออกกำลังกายของผมส่วนใหญ่ก็เป็นการฝึกสมาธิในรูปแบบของการออกกำลังกายเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นการผ่อนคลายด้วย แต่ถ้าเป็นตอนเย็นๆนะครับเป็นตอนเย็นๆเนี่ยเด็กนักเรียนที่เลิกเรียนมานะครับก็จะมาเล่นกระสอบทรายมาออกกำลังกายนะครับมามากับผู้ปกครองบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะเล่นอุปกรณ์หนึ่งในอุปกรณ์ที่เด็กเล่นก็คือกระสอบทรายใบนี้แหละนะครับเด็กผู้ชายเนี่ยจะชอบมากเด็กผู้หญิงก็ชอบนะครับความซนของเขานะครับแต่กระสอบทรายมันจะค่อนข้างใบใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็อาจจะชำรุดมากแหละ ส่วน คนวัยหนุ่มสาวนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เลิกงานมานะครับหรือว่าพอจะมีเวลาช่วงเย็นเนี่ยก็มาใช้บริการกระสอบทรายใบนี้นะครับเรียกว่ากระสอบทรายใบนี้ถูกใช้คุ้มมากคุ้มค่ามาก ผมพบว่ากระสอบใบนี้ มันพรุนพรุนแบบ ทั้งใบเลยอ่ะ ฉีกขาดหมดแล้วอันนี้ ไม่แน่ใจว่าใครเอามาซ่อมไว้นะครับใช้พลาสติกนะใช้ขวดน้ำเนี่ย มาหุ้มไว้ไม่ให้มันแตกมากขึ้นนะครับก็ถือว่าได้ผลนะช่วยได้เยอะ
พรุนมากขนาดไหนพรุนมากถึงขนาดที่ว่า ผ้าที่เขายัดไว้อะมันทะลักออกมา แล้ว เจ้าหน้าที่เนี่ยหรือพี่ๆที่มาใช้บริการเนี่ยเขาต้องเอาขวดเครื่องดื่มพลาสติกอะนะขวดใสๆอะมาทำให้มันแบนนะครับแล้วเอาไปอัดไว้นะเพื่อไม่ให้ไอ้ไส้ของกระสอบทรายเนี่ยมันทะลักออกมาข้างนอกเรียกว่าในกระ ใบนั้นน่ะ นะ มีไม่ต่ำกว่าสามหรือสี่แผลยังไม่รวมอันที่มันเปื่อยด้วยนะ ที่มันกำลังขาดและยังไม่ได้อุดนะครับเพราะฉะนั้นพรุนเรียกว่าถ้าเป็น นักรบนะกระสอบทรายใบนี้เป็นนักรบเนี่ยเป็นนักรบที่โคตรอึด อึดมากๆนะครับเป็นนักสู้ที่โคตรอึดๆเลยอ่ะ เรียกว่า ตายไม่เป็น นะครับตายไม่เป็นเข็นก็เอาอยู่อ่ะประมาณนั้นนะครับผมเองก็ ด้วยด้วยความที่เราเองทำงานอยู่ตรงนี้นะครับเกี่ยวข้องกับทักษะการต่อสู้ทักษะการระวังป้องกันภัยและก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายด้วยรวมถึงผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปใช้บริการนะครับสถานที่แห่งนั้นอยู่แล้วนะครับสวนสาธารณะใกล้บ้านอยู่แล้ว ก็มองว่า เรา น่าจะช่วย น่าจะช่วยนะครับน่าจะช่วยเหลือหนึ่งด้วยอาชีพของเราเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้สอง อีกอย่างหนึ่งเราเองก็ไปใช้บริการอยู่ก็คิดว่าอยากจะช่วยจริงๆอยากจะทำมาตั้งนานแล้วตั้งใจว่าจะซื้อให้ด้วยตัวเองด้วยงบส่วนตัวของตัวเองเนี่ยนะครับให้เปลี่ยนเป็นกระสอบใบใหม่เลยแต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับไปออกกำลังกายตอนเช้า พอไปเห็น ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันพรุนหนักกว่าเดิมกระเป๋าเออกระสอบทรายขออภัยกระสอบทรายเนี่ยมันโอ้โหมันไส้มันทะลักมันพรุนมากกว่าเดิมเลย จึงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายทอดสดเลยไลฟ์สดตอนนั้นเลย ว่า
ผม จะขอ งบ บริจาคเพื่อที่จะซื้อกับปะเอ้ยซื้อกระสอบทรายใบใหม่ให้กับสวนสาธารณะแห่งนี้ให้กับทุกทุกคนที่มาใช้บริการ โดยทำการไลฟ์แล้วก็ทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับสองอย่างเลยทั้งไลฟ์แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอสดๆเลยนะครับให้เพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ในช่อง Facebook หรืออะไรต่างๆเนี่ยได้ดูนะครับแล้วก็ได้ พิจารณาและก็ ถ้าหากว่ามีใจเมตตาก็ขอรับบริจาคเลยใครจะให้เท่าไหร่หนึ่งบาทห้าบาทได้ทั้งหมดนะครับ โดยที่ผมเองก็ไม่ทราบว่ากระสอบทรายเนี่ย จะราคาประมาณเท่าไหร่แต่เดาว่าน่าจะประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน โดยประมาณนะครับก็เลยตั้ง งบไว้ว่าเอาละได้สักเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับส่วนที่เหลือผมจะสมทบเพื่อที่จะไปซื้อกระสอบทรายใบใหม่มานะครับเปลี่ยนให้ได้นะครับแต่ด้วยความที่เราเองก็อาจจะมีเพื่อนในวงการเยอะนะครับมีเพื่อนในวงการนักสู้ที่ทำอาชีพเดียวกันนะครับในหลากหลายวิชานะครับ ก็พอได้ดูผมไลฟ์สดได้ดูคลิปที่ผมทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วก็สภาพของกระสอบทรายที่มันพรุนมากเนี่ย ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมถึงผู้ปกครองลูกศิษย์นะครับที่อยู่ต่างประเทศเห็นแล้วก็อยากจะช่วยเหลือนะครับอยากจะช่วยเหลือภายในช่วงเวลาสั้นๆนะครับผู้ปกครองเพื่อนผู้ปกครองที่อยู่ ผู้ปกครองเด็กนักเรียนที่เคยมาเรียนกับผมนะครับที่มาจากประเทศออสเตรเลีย พอเห็นปั๊บก็ ตั้งใจเลยมีจิตนะครับมีจิตเมตตาบริจาคให้เรียกได้ว่าท่านเดียวเนี่ยเพียงพอแต่บังเอิญว่ามีเพื่อนๆนะครับในวงการนักสู้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านอื่นๆเนี่ยได้ช่วยเหลือเข้ามาด้วยจึงทำให้เราได้งบที่มากเพียงพอนะครับที่จะไปซื้อกระสอบทรายใบใหม่นะครับแต่ ได้งบเกินมายังไม่นะครับยัง ยังไม่ทันไรเรานะครับเพื่อนผมนะครับที่อยู่ในวงการ นักสู้ด้วยกันนะครับก็ เพื่อนได้สอนเทควันโดอยู่ก็แจ้งมาว่ากระสอบทรายเนี่ยที่โรงยิมเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับสองใบยังสภาพดียังใหม่เลยแหละนะอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยมาเอาเลยยกให้สองใบเลยผมโอเคทันทีนะครับก็เลยไปรับกระสอบทรายมาและได้มาทำการส่งมอบให้กับทาง สวนสาธารณะนะครับที่เอาไปใช้ ในการที่จะเอาไปออกกำลังกายนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผู้ทุกคนที่มาใช้บริการเนี่ยได้ใช้ เครื่องไม้เครื่องมือที่มันมีความพร้อมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษและก็จะขออนุญาตสรุปยอดรวมถึงขอบคุณทุกคนนะครับผ่านคลิปนี้ด้วยนะครับวันนั้นเนี่ยยอดที่ได้รับมานะครับก็คือ หกพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทไม่หักสักสตางค์หนึ่งนะครับส่งมอบนะครับส่งมอบให้กับ ผู้ดูแล Fitness นะครับของสวนสาธารณะแห่งนี้เลยนะครับ ก็ในเมื่อเราไม่ได้ซื้อกระสอบทรายใบใหม่แล้วเงินที่เราได้มาทั้งหมดผมจึง มอบนะครับเป็นค่าค่าดูแลทำนุบำรุงนะครับเครื่องไม้เครื่องมือในนั้นนะครับเพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการเนี่ยมีอุปกรณ์ที่มันมีความสะอาดมันมีความพร้อมมันมีความปลอดภัยแล้วก็ <coughs> ได้ใช้จัดการต่างๆอย่างเหมาะสมมากขึ้นนะครับเอาละทีนี้เนี่ยก็คงจะจะ ขาดซะไม่ได้นั่นก็คือต้องขอบคุณนะครับบรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยเหลือกันในทุกๆด้านเลยนะครับเอาละนะครับเริ่มต้นจากครูมิ้งนะครับครูมิ้งเนี่ย จาก ดี เอ็ม จี เทควันโดนะครับเป็นครูสอนเทควันโดนะครับซึ่งมีโรงยิมอยู่แถว บางพีบางบ่อบางเสาธงละแวกนั้นนะครับมาเรียนกันได้ที่โรงยิมของครูมิ้งนะครับ ดี เอ็ม จี เทควันโดนะครับครูมิ้งเนี่ยมอบกระสอบทรายนะครับให้สองใบเลยนะครับเราไม่ต้องไปซื้อกระสอบทรายใบใหม่นะครับและก็ท่านที่สองนะครับนะท่านที่สองเนี่ยคือครูกฤษครูกิตเนี่ยพอผมได้ทำการ ลงคลิปไปนะครับครูกิตเนี่ยซึ่งเปิดโรงยิมเกี่ยวกับการสอนป้องกันตัวเหมือนกันนะครับครูกิตเนี่ยสอนทั้งเทควันโดสอนทั้งยูยิตสึและก็การป้องกันตัวอื่นๆเนี่ยครูกิตเนี่ย ส่งข้อความมาบอกผมว่าสมทบทุนทันทีเลยนะครับห้าร้อยบาทนะ เป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับเป็นน้องที่นะมีจิตเมตตามากนะครับอยากจะร่วมสมทบทุนนะครับ อ่าหลังจากที่ผมเองก็เสนอตัวอาละออกตัวเลยเป็นคนแรกเลยให้ไปห้าร้อยบาทครูกีบอกครูกิตก็เอาละพี่ผมช่วยอีกห้าร้อยบาทอ่าน่ารักมากนะครับครูกิตเนี่ยเปิดโรงยิมอยู่ที่เทสโก้โลตัสสุราษฎร์ธานีนะครับชื่อโรงยิมก็คือกริดไฟท์คลับนะครับอยู่ในห้างเทสโก้โลตัสนะครับจังหวัดสุราษฎร์สุราษฎร์ธานีนะครับชั้นสามถ้าใครสนใจเรื่องป้องกันตัวก็เชิญได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อีกคนนึงนะครับอ่าเป็นคนใกล้ตัวของผมนะครับ คุกกี้นะครับซึ่งเป็นติวเตอร์นะครับสอนตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงม.ปลายนะครับเพราะฉะนั้นนะคุกกี้ก็สมทบทุนมาให้อีกห้าร้อยบาทนะครับอ่าก็เลยทำให้เราได้มีงบประมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับที่เพียงพอเลยแหละและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะต้องเปิดรับบริจาคอีกสักนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เรา ได้งบมาเพียงพอในเวลาอันสั้นนะครับนั่นก็คือต้องขอบคุณนะครับครอบครัวนะครับพี่พรนะครับซึ่งเป็นครอบครัวของผู้ปกครองนักเรียนผมนะครับซึ่งมีลูกชายเนี่ย น่ารักสองคนนะครับเป็นวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเป็นลูกครึ่งนะครับหน้าตาดีน่ารักหล่อเหลาทั้งคู่เลยนะครับก็สมทบทุนมาให้นะครับด้วยก้อนหนึ่งนะครับงบก้อนหนึ่งเพียงพอที่จะซื้อกระสอบใบใหม่ได้เลยพี่พรน่ารักมากๆนะครับอุตส่าห์โอนมาให้จากประเทศออสเตรเลียนะครับต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้เลยนะครับ ที่สำคัญเมื่อเราได้ของมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องไปเอากระสอบทรายที่จังหวัดสมุทรปราการที่โรงยิมของครูมิ้งนะครับนะ ยัดใส่รถเก๋งมาแล้วก็เอามามอบให้ที่สวนสาธารณะเนื่องจากว่ากระสอบทรายเนี่ยมันค่อนข้างหนักมากสองใบเนี่ยเกือบสองร้อยกิโลนะครับ ก็เลยนะขอแรงน้องๆที่มาออกกำลังกายพี่ๆน้องๆที่มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะมาช่วยกันยกนิดนึงนะครับเอาทุกคนเข้ามาช่วยกันก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่มีน้ำใจในการช่วยเหลือคนละนิดคนละหน่อยนะครับและที่ขาดไม่ได้ถ้าหากว่า ไม่มีบุคคลเหล่านี้นะครับนั่นก็คือพี่ๆน้องๆในวงการนักสู้นะครับทุกๆคนนะครับทุกๆสาขาอาชีพที่รู้จักผมรวมถึงเพื่อนร่วมสาขาอาชีพนะครับ ที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันส่งแรงใจคนละนิดคนละหน่อยคนละนับคนละไม้คนละมือนะครับทำให้ ความตั้งใจเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับเป็นยอดพิเศษที่ ผมเองก็ ไม่คิดว่าจะบรรลุผลด้วยความรวดเร็วนะครับช่วงเวลาไม่กี่นาทีเนี่ยก็เราก็ได้ทุกอย่างครบสมบูรณ์ได้ทั้งกระสอบใบใหม่ได้ทั้งงบนะครับที่จะเอามาทำนุบำรุงอุปกรณ์ด้วยนะครับยอดที่เราได้วันนั้นเนี่ยก็เกือบ เจ็ดพัน บาทนะครับทุกอย่างได้ส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือคลิปที่จัดทำขึ้นมาเป็นคลิปพิเศษเพื่อขอบคุณนะครับเพื่อนๆในวงการนักสู้รวมถึงทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับขอบคุณนะครับ นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เงินก้อนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบริจาคให้กับพี่มงคลได้เอาไปทำนุบำรุงอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ